ครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่อง ไปตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของเซียนใบ้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ รูปแบบแนวทางชุดต่องวด กับโค้งสุดท้าย เสือกมาลักษณะนั้นไหนครับพี่น้องรูปแบบแนวทางวันนี้ หลังจากที่ห้ามาต่องวดกันไว้ถึงแต่หลายมือที่ผ่านมาแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่างวดสุดท้ายไอ้โค้งสุดท้ายของเพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา เพิ่นว่าเพิ่นเข่าสองแปดเป็นอย่างคือบ่มาระหว่างสินะพี่น้อง มื้อนี้แอดเองเลยมาย้ำโค้งสุดท้ายให้แฟนคลับแฟนช่อง ว่ารูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายของ เซียนใบ้ <coughs> หรือพ่อโงนเนี่ยแหละพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายคนอื่นพ่อโงนเนาะ บางคนก็อื่นเซียนใบ้ เอาง่ายๆว่าแนวทางของเพิ่นนี่ หมูขี่รถอ้อมบ้านแหละพี่น้องขี่รถอ้อมบ้านเขียนให้เขาเบิดบ้านแล้วล่ะ ว่ารูปแบบแนวทางของเรา จะ เคย สามตัวสองงวดติดๆมาแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ สองตัวไอ้สามตัวสองงวดติดแล้วก็สองตัวสองงวด งวดนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องว่ารูปแบบแนวทางสิออกมา ลักษณะแนวใดโค้งสุดท้าย ว่านี่มือนี่สิยากจังหน่อยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่า สิมีผู้ประสานงานให้บ่ผู้สื่อกลางให้บ่นะพี่น้อง ว่า หรือว่าไปฮอดแล้วสิเขียนให้โลดจังซี่นะครับกับมาลุ้นกัน มื้อนี้ว่าสิอยู่บ้านหลังใดพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าสิอยู่บ้านลูกชายบ่หรือจังไดแอดเองกำลังเดินทางไปครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ฮอดหม่องฮอดบอนก็สิได้เว้าได้ จ้า สิได้เว้ากับเราได้ไดพี่น้อง เอฟ ซี ไปลุ้นกันว่าแอดเองสิ ใส่ความสามารถจังไดพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ลางคนก็งวดที่วางอัน ดีลงไปรอบก่อน ก็มีผู้เข้าใจภาษาของเรานะพี่น้องเขาเจ้าก็คอมเมนต์มาบอกว่าเพิ่นว่าจังสันได้แอดเพิ่นว่าจังสี่ได้แอดนะ มีผู้ประสานงานให้แต่ยังไข่อยู่ได้พี่น้องเนาะเพราะสิได้ ฟังคำบอกคำจาหรือเบิ่ง ภาษาใบ้ของเราภาษามือของเราสินะพี่น้อง ผู้ใดไอ้ เคย เรียนมาพี่น้องผู้ใดเคย หูจักภาษา มือพี่น้องก็คอมเมนต์บอกแอดมาด้วยว่าเป็นว่าจังไหนพี่น้อง เอฟ ซี ห้าถึงห้าพิษไปสั่งหรอกว่า บางเทื่อที่เบ้าผิดไป กับขอโทษขออภัย เพราะว่าการสื่อสาร ลำบากนิดนึงครับแต่ว่าแนวทางของเรานี่แม่นพี่น้อง เอฟ ซี จะ แจ้งวัดสี่หกแล้วก็สองตัวสามตัวก็สองงวดติดแล้วก็มาสี่หก งวดบางหันนี่ก็ว่าเขาแต่ว่าทีมงานครับบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายมื้อนี้จะเลยมาตามโค้งสุดท้ายเบิ่งว่า สิออกมาลักษณะแนวใดครับ ไปพี่น้อง เอฟ ซี ฮอตบองฮอตบอนจะไปบอกไปจากับเซียนใบ้เนาะ อยู่อยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นพอคุณพ่อเพิ่นอยู่อยู่ แต่ว่าก็ถามคุณพ่อเพิ่นแป๊บนึงเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก็มาฮอดฮอดหม่องฮอดบ่อน จอดถึงพอดีพี่น้อง เอฟ ซี ตามรูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ ว่ารูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายกับชุดตองวัด มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ่นะพี่น้อง สำหรับ คนติดตามแนวทางของพ่อโงนครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดเองก็มาหอดละ ตามโค้งสุดท้ายพ่อโงนมาคนเดียวครับพี่น้องเว้ยเราถามมามาผู้ใดพี่น้อง เอฟ ซี มาคนเดียวบ่เราอะ ไปยังมาสันเราอะ มาคนเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย คนเดียวพี่น้องเราถามมามาคนเดียวบ่ อ้วนๆไปใส่อ้วนๆไปพูด ไปพูดพี่น้อง เอฟ ซี กะเสียงเราเขียนให้
เออ
เออเอาไปไปพี่น้อง เอฟ ซี ให้ค่าเขาแล้วพี่น้อง
เออ
<laughs> ให้เราเขียนให้เพิ่นพี่น้อง มันนี่บ่มีเสียกลางเลยพี่น้อง เอฟ ซี มาดูโค้งสุดท้าย สอง เขียนเบิ่งพี่น้องให้เราเขียนเบิ่ง ออกออกออก เอาทั้งใดพี่น้องเราว่าเอาทั้งพี่
เออเออ
ทั้งนี้เลย หาหมองนั่งได้พี่น้อง โค้งสุดท้ายของหลวนได้พี่น้อง เนี่ยก็สามเออ สามตัวนั่น สามตัว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขียนเขียนเบิ่งพี่น้อง สาม สาม สี่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ใส่มือลงงามเด้อพี่น้อง
เออ
โอ้หมุนนี่นี่นี่ อืมสองสี่สามสี่
เออ
อืม พี่น้อง เอฟ ซี มีชุดสามตัวแล้วพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวเอาเข้าไปค่าเข่า
เออ
เออให้ ไปค่าเข่าพี่น้อง เอฟ ซี ให้ค่าเข่าเป็น โอ้ย โอ้จับให้พ่อด้วยพี่น้องวันนี้พี่น้องจับให้พ่อ โอ้จับให้พ่อเลยพี่น้อง เอฟ ซี นี่พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางคนวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเขียนใหม่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้อง เอฟ ซี ได้สิเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ ชุดสามสามตัวจะเป็น สาม สาม สี่ ชุดนี้จะเป็นสองสอง และสองสี่ แม่นปะ เออแม่นแม่นพี่น้องแล้วว่าแม่นแม่น
เออเออ
เจ๋วเลยเจ๋วเลยแล้วว่าพี่น้อง ชุดนี้แล้วว่าพี่น้องนี่ชุดนี้ ชุดนี้พี่น้อง เอฟ ซี จับอีกท่านึงพี่น้อง เอฟ ซี นี่จับให้เลขงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ เนี่ยทางเขาพ่อโงนครับพี่น้องโค้งสุดท้าย สามสามสี่สองสี่หลักกับสองสองครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ แม่นวะ นี่แม่นวะเดี๋ยววะ
อืมอืม
แมนแมนแมนแล้ววะ อืม สองสองสามน้ำสองสามน้ำ น้องหมุนนี่นี่นี่เพิ่นวะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวนี้ตัดเล่นอยู่นี่นี่พี่น้องเพิ่นว่า แล้วแหละแล้วแล้วเราว่าเราว่า หมุนอยู่นี่นี่ อืม ครับ สองสี่ อืมระวังเป็นสี่สองสองพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าครับอืม พี่น้องเป็นว่าระวังเป็น สอง สี่ สองอืม ครับครับพี่น้องระวังอยู่ข้างบนนะพี่น้องเด้อระวังเป็นสองสี่สองแล้ววะ อ่ะเจ๋วเจ๋วเจ๋วถ่ายรูปกัน เจ๋วเจ๋ว อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางของพ่อโงนครับพี่น้องหรือว่าเซียนใบ้ล่ะครับหมู่บ้านนี่ไปรอบ้านรอในบ้านบัดมือครับสั่นลูกชายเราว่า รอบัดมือเลยเราเขียนให้พวกนั้นแน่เขียนให้พวกนี้แน่นี่แหละชุดสามตัวนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สามสามสี่สองสี่สอง เขาตัดออกมาก็จะเป็นสองสี่สามสี่สองสองและสามสามครับพี่น้องอย่ารูปแบบแนวทางหมุนนี่นี่นี่แหละเราวะเป็นสีนาแล้วบอก ให้ลูกชายเราบอกให้ฟังว่าหมุนอยู่นี่นี่แหละไม่ใช่ ลูกชายเราว่าหมู่บ้านนี่เลาะในบ้านเขียนให้ผู้นั้นเขียนให้ผู้นี้บัดมือจนเข้าค่ำมาสั่น ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหาโชคหาหมานงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรูปแบบแนวทางของเซียนใบ้ครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับ